เราเกินไปเปล่าวะ นั่นแหละ โอ้โห ใช้ตาหรือใช้อะไรเนี่ย ฮะ เหมือนเราจะเบลอร์แล้วนะ
ตอนนี้เปลี่ยน commentator นะฮะ ตากล้องได้ถูกเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าตากล้องหลักทนไม่ไหวอีกต่อไปเล่นทั้งคืน
มาเรามากดดันพี่ช้างกันดีกว่าเล่นอะไรเนี่ย เอาตัวนู้นเหรอ เฮ้ยชึบ เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวอ่ะ
20 บาทหมดแล้ว
เอ้าแค่นี้เหรอ
จะให้เลย500เหรอฮะ
แรก
500เลย
500เหรอฮะ
เอาเลย ไหนๆก็มาแล้ว วันสุดท้ายแล้ว เอาหน่อย
มึงทำเหมือนมึงกำลังจะเสียชีวิต
ยิ้ม
เอาไงดี
แล้วแต่คุณเลยอยากสู่สุคติเอาเฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้ตัวเลข หมด
อาจารย์นั่งบ้าคลั่งมากตอนนี้
ทำไม
อาจารย์มึงบ้าไปแล้วมึงไม่ให้กูนอนกันเหรอไม่ให้พวกผมนอนกันเหรอ
ข้างแล้ว
เหมือนคนบอกก่อนเลยนะครับทุกคนเหมือนอาการที่เคยติดผู้หญิงอะแต่ก่อนแบบนี้เลยโอนแบบนี้เลย
รู้หญิงเหรอ
ไม่สนใจใครไม่ฟังใคร จะเอาชนะ
ติดผู้หญิงเป็นโมเดลด้วยตอนเนี้ย
นี่แหละมันติดผู้หญิงของแท้เลยคนเนี้ย
เฮ้ย เข้าว่ะ โอ้โห
เอายังไงจัดเมาส์ใหม่ไหม
ถัดใหม่ ล้มหมดเลยบังอ่ะ เล่นอย่างอื่นบ้างอะไรบ้าง
อาจารย์มึงเหมือนมึงไม่สอนคนดูเลยนะอาจารย์
ไม่สอน
อาจารย์เหมือนตอนนี้หน้ามืดแล้วธาตุไฟรักเข้าแทกนะ
เฮ้ย
การไฟรัก เฮ้ย ชึบ พับ สองสามเพิร์ด
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เพิดไม่เพิด
ไม่เพิร์ดเหรอ
ไม่เข้าเพิด
อ๋อ
ไม่เพิดนั่นแหละ
อาจารย์แม่งไม่สอนแม่งยังดุคนดูอีก
ไปชึบ ไปชึบปุ๊บ เอ้ย โอ้โห เดิน ปึ๊บ เข้าคอ
ไม่พอ ไปหมดเดี๋ยวต่อดีกว่า
<laughs> สุดท้ายก็มาตายรัง น่าแทงจริงเลย ปึ๊บเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหมันหมุนนะ ไม่เข้า
ไม่ถึง
อือหือ โอ้โห ถ้าแทงเข้าน่าจะแน่นเนาะรูมันฟิตอะ
ฟิตมาก
รูมันแน่นอะ ถ้าเข้าคือแน่นเลยอะโอ้โห เป็นไงมีรูเล็กๆอยู่ อุ้ยเหยียบตีน
น้ำอุ้ยอะไร
เอ้ยกลับเป็นเหมือนเดิมว่ะ
ขยับขยับรูขยับรู
โอ้โห เอ้ย โอ้โหเข้าไม่ลึกมันติดไอเนี้ยกล่องล่าง
ติดใช่
โอ้โหผมว่าพี่เขี่ยกล่องล่างออกเถอะ ลกตาว่ะ เอ้ย โอ้โห
หมุนติ้ว
โอ้โหติดหรือเปล่าติดกล่องหรือเปล่า โอ้ เฮ้ยเกือบ วาย ไม่เข้าอ่ะ เลยนี่เลย เฮ้ยไม่เข้า เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเข้าไม่ลึกเลยวะพี่
ใช่ก็ไม่ลึก
เป็นเพราะอะไรวะมันไม่เข้ารูมันเหรอ โอ้โห เฮ้ย ชึบ โอ้มัน
มันแข็ง
ใช่
มันมีต่อ
นามิดีกว่านามิมันดึงดูดว้าว โอ้โหโดน โอ้โห
อ่ะรีใหม่
เอาให้เด็กมันดู เหลือละกล่อง มันติดกลางนี่หว่า เฮ้ย
อื้อหือ ไม่วึบไม่วึบ
เฮ้ย เก่งว่ะ เลือ
หล่น มาแบบมุมไม่ดีเลย อือหือ
เกือบแล้วว่ะพี่
อื้อหือหมุนไม่ถึง
ชึบ โอ้โหเข้าตรงเทปว่ะเสียดายว่ะ หมุนหลบ
เอาละ
จะหมดแล้วแหละ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย ขอสักตัวเถอะนะ อุ้ยโอ้โห จะเข้าแล้วอ่ะเมื่อกี้
นั่นดิ
เข้าไปแล้วแหละแต่ไม่ลึกพอ อุ้ย โอ้โหเข้าไม่ลึกว่ะของโคตรแน่นแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย
แน่นมาก
เข้ากลางอีกแล้ว คือต้องได้แล้วล่ะ เฮ้ยชุบ เฮ้ย โอ้โหเข้าแล้วอ่ะเสียดายว่า
เข้าไปแล้ว
เฮ้ยผมว่ายังมีโอกาสผมเชื่อว่าอย่างนั้น ผมเชื่อมั่นผมว่าเข้าว่ะรอบเนี้ยไม่ได้กดดันนะ โอ้โห
อื้อหือหมุนนิดเดียว
เอาละหมดเดี๋ยวท้ายใจนอนแล้วละผมเชื่อมั่นครับ
หมดแล้ว
โอ้เข้าไปแล้ว
ไปหมดแล้วไปจบแล้วหมดแล้ว
เง
เฮ้ย เฮ้ย
ยเงย
เฮ้ย ไม่ได้นอนแล้ว
ไปกลับบ้านเสร็จแล้ว
โอเคต่อไหม
ไปแล้ว สนุกแล้วสนุกแล้วสนุกแล้ว
โอ้ย สนุกแล้วนะหายอยากนะคนมันคันนะเวลาเล่นนะมันเล่นเอาเป็นเอาตายเลยนะทุกคน
ไป ได้
โอเคงั้นก็ขอตัวเนาะเดี๋ยวไปนอนละโอเคถ้าชอบก็ subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วย
โอเคไปกลับบ้านไปแล้วไปแล้วอะไรต่อ
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>